วันนี้มาแรงจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ นัชดามนคุณศรีนะคะ เป็นคนสระบุรีค่ะนะคะ ก็ทำ ครั้งแรกเป็นแม่บ้านเนาะ ก็ได้มาเจอธุรกิจตัวหนึ่งแต่มันทำแล้ว ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็ได้มีเพื่อนมาแนะนำ ของไอรู้จักบริษัทไอบริษัทของ Thegems แล้วตอนนี้พอได้มาเจอเรา ครั้งแรกเลยอะที่จริงๆนะเราเป็นคนรักสวยรักงาม แต่เรากินผลิตภัณฑ์อะไรมา มันยังไม่ตอบโจทย์เนาะ ริ้วรอยมาเนาะ50กว่า มันแย่งกันเลยค่ะ แย่งกันขึ้นเลย
ตีนแยกกัน
มันแย่งกันขึ้นเลยนะพอมาเจอ Thegems เนาะเรามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ครั้งแรกซองแรก เรากินเข้าไปเฮ้ยจากที่เราเป็นคน นอนไม่ค่อยหลับพอเรากินเข้าไปเฮ้ยมันทำไมหลับลึกวะ เริ่มสนใจขึ้นมาละแล้วบังเอิญว่าได้ คลิป เซรั่มมาค่ะมาทาเนาะมันจะมี before อยู่หรอก
นี่ค่ะอยู่นี่
15 วัน เด้งขึ้นเลยค่ะโอ้โหยิ่งประทับใจมากเนาะแล้วก็ประทับใจมากที่สุดคือไปแคมป์นะคะ วันที่ 18 19 ไปแคมป์ประทับใจอะไรมากที่สุด ประทับใจ รุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นน้องรุ่นอุ้ยมองดูแล้วเขาเหมือนคนอายุ 19ไปเลยค่ะแข็งแรง กระฉับกระเฉง เวลาเต้นเขาก็โอ้โหใส่กันอย่างนั้นเลย เราจะอยู่ได้ยังไงเนาะเราก็18กับเขามั่งโอ้โห ใส่แบบสุดๆลืมลูกทีมเลยค่ะปล่อยเลยเราเอาตัวเราก่อนระวัง ไปเก็บข้อมูลไปอะไรมัน
อ๋อที่เขาบอกรายได้ยิ่งดีใจ
โอ้โห พอไปเจอแผน
วิ่งวิ่ง
วิ่งไปเจอแผนเนาะ โอ้นี่แหละ มันจะทำให้ชีวิตเรามั่นคงเพราะเราหามาตั้งนาน
ใช่
นะเราหามานานมาก ว่าเราจะทำยังไงให้ครอบครัวเรามีความสุขพ่อแม่ ผัวลูกเนาะแล้วเรามาเจอตัวเนี้ย เราบอกว่ามันใช่เลย มันใช่ที่สุดเลย แผนการตลาดนะ แล้วก็ประทับใจมากที่สุด พี่โค้ชนะเราเหมือนพี่เหมือนน้อง มันเป็นทีมอ่ะมันรักกันน่ะ มัน และยิ่งวันที่จะจากกันเนาะมันได้กอดคอมันได้อบอุ่นมันได้โอ้โหมีพลังใส่กันอย่างเงี้ย
สุดยอด
บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ
แล้ววันเดี๋ยวเดือนนี้ประกาศไปเลย
100,000ค่ะ100,000